สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพย์อยู่ในเขตอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองนะคะ เรามานำเสนอที่ดิน8ไร่3งานเศษนะคะ เราขายไร่ละ 300,000 บาทฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ข้อดีคือโฉนดไม่ติดภาระใด ๆนะคะ สามารถ พร้อมโอนได้เลยนะคะ เราอยู่ในเขตตำบลมงคลธรรมนิมิตรนะคะอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวอำเภอสามโก้โดยประมาณ 3 กิโลนะคะ หน้าแปลงที่ของเรานะคะ เป็นถนนสาธารณะไฟฟ้าประปาพร้อมเพื่อนบ้านมี ต่อจากแปลงที่เรามีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ไม่เปี่ยว ก็ทำสวนเกษตรมะม่วงนะคะ เป็นคล้ายๆบ้านสวนที่พักผ่อนนะคะ หน้าแปลงที่เรานะคะ ด้านหน้ากว้างตั้งแต่มุมซ้ายมือสุดนะคะ ที่รถไถนาจอดอยู่จนถึงสุด ตรงหน้ารถเก๋งนะคะ หน้าที่ดินแปลงกว้างโดยประมาณ 133 เมตร และลึกเข้าไปนะคะ จากทิวซ้ายมือสุดไปตามทิวมะม่วงนะคะ จนสุดทิวมะม่วงนะคะ ลึกลงไป 146 เมตร เป็นโฉนดลักษณะสี่เหลี่ยม จัตุรัสป้านๆนะคะ ด้านหน้าหันไปด้านทางทิศเหนือนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ขายไร่ละ 300,000 อยู่ในเขต ตำบลมงคลธรรมนิมิตรอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองนะคะ แปลงที่ดินนี้นะคะ เป็นที่ดอนซึ่งเกษตรกรทำอ้อยตอนนี้ปลูกพันธุ์อ้อยไว้กำลังวิทน้ำราดนะคะ ราดพันธุ์อ้อยเพื่อไว้ทำพันธุ์ไปปลูกอีกที่หนึ่งนะคะ น้ำอุดมสมบูรณ์ค่ะ ด้านขวามือของแปลงก็มีลำราง ร่องสาธารณะมาจากคลองใหญ่ด้านหน้านะคะ ที่ดินแปลงนี้ลงมาจาก ถนนเส้นหลักที่จะวิ่งไปดอนปูลงมาถึงหน้าแปลงที่โดยประมาณ 500 เมตรนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่สวยราคาถูก ราคาเบาๆนะคะไร่ละ 300,000 ค่ะ อยู่ในเขตอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง ซึ่งแปลงนี้คือเป็นเขตต่อเนื่องใกล้กับจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ถ้าวิ่งไปจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเมืองโรบินสันสุพรรณก็โดยประมาณ 25 กิโลนะคะ จากหน้าแปลงที่ไปโรบินสันนะคะ จากหน้าแปลงที่ไปจังหวัดอ่างทองโดยประมาณ 20 กิโลนะคะ ค่ะ ช่วยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับช่องรุ่งทิพย์บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะ ค่ะ อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมติดต่อได้ขอรายละเอียดและนัดดูที่ได้ทุกวันนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ